สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาแล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมสิ้นสุดการรอคอยนะเพื่อนๆนะมันมาแล้วนะครับมาสักทีโอ้ยนะครับอยากเล่นอยากจับมานานแล้วพอคุณเอ้ยมาแล้วครับผมกับเจ้า Godzilla นะเพื่อนๆนะนะครับผมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผมก็ เอส เอช เอ็ม Monster Art โอ้ยเรียกยากเย็นนะชื่อตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็สลับตัวนี้นะครับก็ครูมวลได้พีไปกับทางร้านของ เพจของน้องนนท์นะครับนนซิล่าของเรานะครับก็สวยงามบานเบอะนะครับตัวนี้เพื่อนๆดู packaging packaging สวยมากนะครับผมจะเป็นสีแบบเทาๆอมฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนิดๆนะ สีมันเท่มากเลยนะครับใน artwork ตรงนี้ชอบมากมันเท่มากนะครับ artwork ที่เป็นก็อตจีอาปากเนี่ยนะครับผมอือหือ packaging งามเพื่อนๆนะครับสวยงามเลยนี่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 อือหือยิ่งด้านหลังเพื่อนๆนะยิ่งด้านหลังยิ่งสวยเลยครับผมพวกพวกแบบภาพ artwork เขานะครับเขาแบบจัดท่าจัดทางมาสวยมากนะครับคือเหมือนมากนะครับแล้วก็ที่เด็ดสุดเลยคือตรงนี้เพื่อนๆด้านล่างนะครับก็จะมีเหมือนกับเป็นภาพนะครับภาพที่เป็น อาจารย์คนที่ปั้นนะครับคืออาจารย์ยูจิซาไกใช่ไหมนะครับผมเนี่ยนะครับก็คือปรมาจารย์ในคนหนึ่งในการปั้นพวกก๊อตพวกนี้เนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับคนที่เล่นก๊อตก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม packaging นะครับสวยงามมากเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยมองไปรอบๆด้านเนี่ยมัน มันงามมันคมมันดีจังเลยนะครับผมเนี่ยด้านล่างก็มีด้วยนะเนี่ยด้านล่างก็มีตัวที่เป็นรูปก๊อตแบบนี้ด้วยนะนะครับผมตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นล็อตอะไรนะนะครับผมก็พีกับทางร้านน้องมนนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านก็น่าจะได้เล่นกันแล้วเนาะสำหรับเจ้าก๊อตตัวนี้นะเพื่อนๆนะโอ้ยคุณมนตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเพื่อนๆนะครับผม อยากจะเล่นแล้วอะเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยไหมนะครับ packaging ดูประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า <laughs> มันตื่นเต้นอยากเล่นตัวด้านในแล้วนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเท่าที่ดูจากรีวิวของแบบ อ่าเมืองนอกเมืองนามารู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องบางทีเปิดมาก็หลุดเลยก็มีนะครับแล้วก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นเรามารอลุ้นกันเพื่อนๆว่าตัวนี้ของคุมวลเนี่ยนะครับจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่เราไป unbox กันเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะจ๊ะนะมามา unbox ตรงไหนแล้วเนี่ยตรงไหนวะเดี๋ยวเขาแกะตรงไหนกันนะ อ่าน่าจะเป็นตรงไหนวะแป๊บหนึ่งเพื่อนๆผมหาที่เปิดไม่ถูกไม่ถูกมันมีด้านบนเนาะมีด้านบนกับด้านล่างปะงั้นเราเปิดด้านล่างแล้วกันนะนะครับผมแล้วเรามา unbox กันเลยนะครับเพื่อนๆเราไปไปลุ้นพร้อมๆกัน ไปไปไป โอ้ยมือไม้สั่นนะครับคืออยากได้อยากเล่นนะครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะจ๊ะ
ยังไงวะเนี่ย โอเค มาเพื่อน
ไปกันเลยนะฮะเฮ้ยซับมาเรียบร้อยมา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  เดี๋ยวครูมวลขออนุญาตแกะก่อนดีกว่าเนาะไม่อยากแกะหน้าหน้ากล้องตรงนี้เดี๋ยวพังและอันตรายนะขออนุญาตสักครู่เพื่อนเดี๋ยวเอาเนาะออกมาก่อนนะครับ ชุบ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆอื้อหือโอ้โห โอ้ยเพื่อนๆจ๋าอื้อหือโอ้ยตายแล้ว อะไรมันจะหล่อเท่ขนาดนี้นะครับผมอื้อหือ นี่เลยครับเพื่อนๆมาแล้วครับผมกับเจ้างาน เอส เอช เอ็ม Monster Art Godzilla นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะเพื่อนๆนะโอ้โห ประจับประคุณลุนๆอะไรจะหล่อขนาดนี้ครับลูกค้าโอ้ยหล่อเหลือเกินอื้อหือนี่เพื่อนๆจ๋าอื้อหือสวยหล่อเท่ smart โอ้ยดีไปสมหมดพวกคุณเลย <laughs> โอ้โห สมกับการรอคอยนะเพื่อนๆนะนะครับผมโอ้โหเพื่อนนี่เลยจ้ากับตัวนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผมว่าคุณต้องไปหามากันแล้วสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะมันงดงามมากนะครับผมโอ้สวยงามมากสวยงามมากประจำคุณเอ้ยนะครับผมอืมอ่ะโอเคโอ้ยนะครับตื่นเต้นไปซะหมดนะคมมวลนะเพื่อนๆนะนะครับผมก็นานๆจะได้จับของดีๆแบบนี้กับเขานะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆนะครับก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะ เรามาพูดถึง detail เลยนะครับ detail ในภาพรวมนะเพื่อนๆนะคือมันสวยงามมากนะครับก็ตามมาตรฐานของงานของของค่ายนี้เขานั่นแหละนะครับก็มาตรฐานเขาก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับและยิ่งไอ้พวกงานหลังๆมาเนี่ยนะครับเขาก็ยิ่งทำออกมาได้ผมก็มองนะผมมองในความคิดผมนะมันก็ทำออกมาได้ดีมากขึ้นนะนะนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยเล่นงานสมัยก่อนไง <laughs> ผมก็เลยมามองงานสมัยนี้ก็เลยผมก็มองว่าเออมันสวยงามมากนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆนะครับในภาพรวมสวยงามนะครับแต่แค่ว่า มีอุปสรรคตอนแกะกล่อง unbox นิดนึงก็คือเปิดมาแล้วคือแต่ตรงนี้นะครับหลุดมาเลยนะครับผมก็สร้างมาตรฐานให้กับคุณลุงบัน <laughs> นะครับที่แหมจะต้องมีอะไรนิดๆหน่อยมาให้เราได้ตื่นเต้นตลอดเลยนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับมีแค่ตรงนี้ที่หลุดมาแต่ก็ประกอบได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมอ่ะในภาพรวมนะครับ detail ต่างๆโอ้โหงานปั้นนี่ก็ก็ต้องยอมรับว่าอาจารย์ท่านที่เขาปั้นก็ก็คือสุดยอดหนึ่งคนเนาะนะครับในการปั้นก็อตจิของเราคืออาจารย์ยูจินี่เขาสุดยอดแล้วนะครับปั้นออกมาได้แบบ perfect และสวยมากเออหือโอ้มันหล่อมากเลยเพื่อนๆนะครับผมแจ๋ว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 สีไอ้ตัวนี้มันดูสีแบบ มันจะเป็นเทาๆไหมเพื่อนๆนะครับจะเป็นเทาๆมันไม่ได้ดำอะไรขนาดนั้นนะนะครับจะเป็นสีเทาๆขุ่นๆฝุ่นๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงคลิปนี่มันก็จะเป็นสีเทาแบบเทาขุ่นๆฟ้าอ่าอมอมขาวๆด้วยเนาะนะครับผมก็สวยสวยสวยอื้อหือ แล้วก็เท่าที่มองจากตรงนี้นะเพื่อนๆนะจุดขยับเหมือนกับว่ามันจะมีการพัฒนาหรือเปล่านะครับผมคิดว่ามันน่าจะพัฒนาจากตัวไอ้เจ้าตัวแปดเก้านะนะครับเพราะว่าเนี่ยดูจากมุมนี้เลยนะครับเอาแค่เนี่ยมุมตรงเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าขามันจะชิด ได้มากกว่านะมันจะดูเป็นแบบว่าเออดูดูดูเป็นธรรมชาติมากมากมากขึ้นนะเหมือนไอ้ตัวที่แล้วเหมือนกับว่าขามันจะไม่ตรงขนาดนี้สังเกตไหมนะครับขามันจะแบะมันจะเหมือนเป็นคนแบบอ่าทำท่าแบบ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 ยังไงอ่ะแบบแปลกๆอ่ะมันจะเหมือนกับเป็นคนแบบ แบะขาออกตลอดแต่ตัวนี้มันดูแบบเออเป็นแบบตรงๆนี้ผมมองว่าเออมันดูหล่อแล้วก็สง่างามดีนะครับผมแล้วก็ที่เด็ดสุดคือผมชอบตรงหน้าจังเลยเพื่อนๆเฮ้ยตัวนี้เขาปั้นหน้ามาได้แบบเดือดมากนะนะครับหน้าคือหล่อจัดเลยนะครับหน้าคือหล่อมากนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ขยับอะไรเลยนะจ๊ะเนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงลำคอนะเพื่อนๆนะคอจะมีความล่ำเนาะล่ำกว่าเจ้าตัวแปดเก้ามากเลยนะดูล่ำบึกเลยนะอืมล่ำบึกหล่อซะเหลือเกินนะครับส่วนครีบนะครับครีบก็ดูดูต่างใช่ไหมนะครับมีรู้สึกว่าจะมีความต่างจากตัวที่แล้วด้วยนะนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับไอ้พวกเรื่องข้อมูลก๊อตเนี่ยผมฟังมาจากช่องไคจูคิงดอมมาเยอะมากนะครับช่องของน้องแบมนะครับก็เลยแบบมีความรู้ที่พอสมควรแล้วก็เท่าที่เท่ากับการที่ได้ไปสัมผัสพูดคุยกับน้องเบนนะครับเบนอินไซต์เขาก็ได้ให้ให้ข้อมูลต่างๆมาผมก็บอกอ๋อมันมีความแตกต่างแบบนี้อ่าก็ต้องยอมรับสารภาพตรงๆว่าครูมวลมองไม่ออกเนาะไอ้พวกก๊อตไอ้หน้าเนี่ย ก๊อตหน้าเขาเรียกว่าหน้าเฮเซป่ะเนี่ยไอ้หน้าแบบเนี้ยมันจะคล้ายๆกันคือผมเองก็ชอบมากนะไอ้ก๊อตหน้านี้เพราะว่าผมโตมากับก๊อตหน้านี้แหละนะครับแล้วก็ทันดูที่เป็นม้วนวิดีโอไม่ทันดูม้วนโลไอไม่ไม่ทันดูโรงหนังหรอกเพราะว่าไม่มีกระตังนะครับจะดูทางม้วนวิดีโอซะมากกว่าก็จะทันกับไอ้ก๊อตหน้านี้แล้วผมก็สังเกตว่ามันก็เป็นก๊อตหน้าคล้ายๆกัน นะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนของเรื่องของ shape body ใช่ไหมแต่สำหรับคนที่เขาสายลึกๆอย่างพวกน้องเบนน้องเบียร์น้องแบมอะไรพวกนี้เขาจะสายลึกเขาจะมาแบบเก็บข้อมูลอ๋อมันมีล่ำตรงนี้นะตรงนี้จะใหญ่ตรงนี้มันจะเล็กอะไรแต่สำหรับผมเออมันดูไม่รู้เรื่องนะครับแต่แค่ว่าผมผมชอบไอ้ก๊อตหน้าแบบเนี้ยนะครับผมโตมากับมันก็เลยมีความผูกพันกับตรงนี้ซะมากกว่านะครับโอ้ผมว่าว่าตัวนี้หล่อนะแจ๋วเลยเอ่อจุดขยับขอตรงลำคอก่อนแล้วกันเนาะนะครับคอก็ขยับได้ปกติทั่วไปปากอ้าแล้วหล่อไหมแวบ โอ้หือปากนี่หล่อมากนะเพื่อนๆนะนะครับผมเออฟันเนี่ยมันเหมือนมันคมกว่าเดิมไหมอันนี้ผม ผมก็ไม่มีตัวเก่าซะนะว่าตัวเก่าผมปล่อยน้องไปซะแล้วนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันไม่ไม่ได้เอามาเปรียบรู้สึกว่าฟันนะผมมองว่าฟันมันสวยขึ้นเนอะนะครับฟันมันดูมีความคมแล้วก็แล้วก็เรื่องของมันมันมันแยกเป็นซี่ได้สวยดีแล้วก็ไอ้ตรงฟันเขี้ยวหน้านะครับมันจะยาวขึ้นกว่าเดิมด้วยนิดนึงนะตาโอ้โหตาหล่อมากนะครับตาในแววตามีประกายปิ๊งปิ๊งนะเหมือนเป็นแบบ feel แววตาเหมือนมีการเคลือบอะไรสักอย่างให้มันดูมีความเป็นแววแววอะเนาะนะครับผมเออแจ๋ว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  แล้วก็ตรงแขนขยับได้ ก็ ปกติของงานแบบนี้แหละนะครับเพราะก๊อตคุณจะทำท่าอะไรอ่ะ <laughs> มันจะ มันก็จะขยับได้ประมาณนี้แล้วก็ส่วนข้อมือก็บิดได้อิสระนะครับคุณก็จะทำท่าแบบนี้ก็ได้ <laughs> เป็นก๊อตขอฝนนะครับแล้วก็ตรงเอวเหมือนจะขยับได้มากขึ้นเนาะเนี่ยจะบิดได้มากขึ้นมีการเอี้ยวตัวได้มากขึ้นนะครับเนี่ยแล้วก็เหมือนจะมีการก้มได้มากขึ้นเออก้มได้ก้มก้มได้เยอะนี่เห็นไหมก้มได้เยอะพอสมควรอยู่เนาะนะครับเนี่ยเนี่ยมีการก้มได้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่ค่อยแบบจะทำท่าแบบเนี้ยแล้วก็ตรงขาก็บิดเนี่ยครับก็จะเอสอาร์เนี่ยของใหม่ก็งี้แหละแหมของใหม่เนี่ยมันดังเพราะดีจังเลยอย่าแกร็บนะ นะครับผมอือหือนี่แล้วก็ตรงหัวเข่าก็จะ เนี่ยนะครับมันก็จะขยับได้พอสมควรนะเนี่ยนี่เห็นไหมครับเออแล้วก็ตรงข้อเท้า ข้อเท้าก็ขยับได้พออ้อขยับได้พอสมควรนะครับเหมือนจะขยับได้มากขึ้นนะนะเดี๋ยวขอทำท่ามือดีๆที่มันน่าเกลียดแบบมือแบบเนี้ย มวลก็เล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะครับผมเนี่ยนะครับเออหางนะครับหางก็เหมือนก็เหมือนกับตัวเก่าแหละนะครับมันก็จะบิดบิด ดัดได้ตามข้อต่างๆนั่นเนี่ยเราก็สามารถบิดได้อะไรได้ตามมาตรฐานของงานของรุ่นนี้แหละนะครับอืมโอ้ยสวยงามตัวนี้ที่เด็ดเลยนะครับเออพออ้าปากแล้วมันเฟี้ยว รู้สึกว่าตัวนี้มันจะกระดกลิ้นได้ด้วยนะเพื่อนๆนะนะครับมันกระดกลิ้นได้ด้วยนะแต่ว่าคุณมวลไม่มีอะไรเขี่ยต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะนะครับอุ้ยผมชอบตาและหน้ามันมากเลยอะมันโคตรจะหล่อเลยอะ ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่มก๊อตตัวนี้เนี่ยนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความยับย่นยุยี่ที่ผมมองว่าตัวนี้มันมีความยับย่นยุยี่กว่าตัวที่แล้วเยอะมากนะเพื่อนๆนะนะครับเนี่ยโดยเฉพาะตรงขาเนี่ยโอ้โหมันย่นแบบเนี่ยโดยเฉพาะตรงไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงขาด้านล่างเนี่ยนะครับไอ้ตรงหน้าแข้งเนี่ยเรียกว่าหน้าแข้งแล้วกัน <laughs> เนี่ยตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับมันย่นเหมือนแบบมันกองทับกันอะเหมือนเวลาเราใส่กางเกงยีนแล้วแบบกางเกงยีนเรามันขายาวเลยแต่ว่าขาของเรามันสั้นอะแล้วมันก็จะกองกองแบบนี้ผมมองแล้วโอ้โห เนี่ย feel ชุดยางที่ขมวลทวินหาและอยากได้ก็คือไอ้ feel ชุดยางพวกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ชอบมาอยู่แล้วแหละแล้วก็ไอ้ส่วนหนึ่งคือเราไปฟังจากน้องๆมาเยอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็อินตามไปด้วยนะเขาก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะเมื่อก่อนผมก็ไม่เรียกนะไอ้ชุดยงชุดยางแบบนี้จนมาฟังน้องๆมากขึ้นมันเลยแบบอ๋อโอเคเขาเรียกแบบนี้กันเนาะ <laughs> นะครับครูมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับเนี่ยโอ้โหมันมีความย่นยับยุยี่เนาะแบบอืมนี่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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกจริตถูกใจโดนใจนะครับผมอุ้ยสวยสวยแล้วก็ตรงหน้าอกรู้สึกมันจะบึกขึ้นเนาะคอนี่เห็นชัดเจนว่าบึกขึ้นล่ำขึ้นเลยนะครับ ก็ที่เด็ดสุดผมมองว่าตรงหน้านะหน้าแม่งโคตรเหมือนนะครับมันเหมือนแล้วก็มันมีความดุดันนะเวลามันอ้าปากอะไรเงี้ยมันดูแบบอืมแย่ แล้วยิ่งปากปิดก็หล่อเห็นไหมครับปากปิดนี่แบบเราจะเห็นเขี้ยวหน้าโผล่มาเห็นชัดเจนนะนะนะครับผมรู้สึกแบบว่าเออหล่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 อเอาเรื่องเอาเรื่องตัวนี้น่าจะถ่าย insert กันยับยับมันๆน่ะนะครับผมอืมแล้วยิ่งเอาไปเล่นกับฉากไดโอนะผมเชื่อว่าน่าจะเฟี้ยวกันนี้แน่นอนสำหรับผมนะต้องมีฉากไดโอให้น้องได้ยืนนะครับผมอ่า ก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็เอามาป้ายยากันเผื่อใครที่ยังไม่มีนะครับถึงคุณจะไม่ใช่สายก๊อตแบบผมนะไอ้ผมก็ไม่ผมก็ผมก็ไม่ได้เป็นสายก๊อตนะถึงคุณจะไม่ได้แบบว่าเป็นสายก๊อตอะไรมากคือผมเองก็ไม่ได้เป็นไงนะครับแต่ว่าผมก็ชอบก็อดซิลล่าในระดับหนึ่งพอสมควรเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เติบโตมาเนาะก็แนะนำเชียร์ตัวนี้เลยนะครับก็อยากให้มีเอาไว้ก็สำหรับก๊อตหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวนี้ผมมองว่า work มากๆนะครับและยิ่งเอาไปเล่นกับพวก soft นะครับผมว่าเอามาถ่ายภาพอะไรมันยิ่งจะสนุกมากขึ้นนะครับหรือคุณทุนหนาคุณไปซื้อเป็นพวก Figuarts ไม่ใช่ Figuarts ไอ้พวกงาน เอช เอส เอ็ม เนี่ยที่เป็นงานของ Monster Art เนี่ยมาเล่นด้วยกันผมว่ายิ่งก็ยิ่งโคตรฟินเลยล่ะนะครับผมก็ตัวนี้ก็ได้แต่หวังว่าน้องจะอยู่กับผมนานๆนะครับ ไอตัวที่แล้วที่ผมปล่อยไปเพราะว่าพอดีผมมีโครงการอยากจะซื้อก๊อตตัวอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ไอตัวนี้กับไอตัวที่ปล่อยไปหน้ามันคล้ายกันมากก็เลยแบบว่าเออเอาตัวนี้เอาไว้ละกันนะครับแล้วก็ปล่อยน้องตัวนั้นไปเพื่อจะไปซื้อตัวอื่นเอามาเล่นด้วยกันอีกแต่ว่าตั้งโครงการว่าอยากจะมีก๊อตที่เป็นงานไอ เอส เอช เอ็ม เนี่ยให้ได้พอที่แบบว่ามากเท่าที่ผมจะอินนะใช้คำว่าอินแล้วกันเพราะผมคงไม่เก็บทุกทุกอันนะผมแค่ว่าเออผมอินตัวนี้ผมชอบตัวนี้ผมก็คงจะจัดมานะครับผมตัวนี้ก็มองมองไอ้ตัวนี้ไว้อะไอ้ก็อดซิลล่าตัวแรกอะอะไรอะไอ้ตัวหนึ่งเก้าห้าสี่ป่ะไอ้ที่ว่าตอนนี้เหลือกันบานตะไทยเลยเออทำไมวะ แต่ราคาก็ไม่แรงนะตัวนั้นนะละสองสองต้นต้นเองนะผมมองว่าเออผมก็อยากจะจัดอยู่แต่ผมไปดูรีวิวแล้วอะผมเห็นหน้าตาก๊อตไปแล้วผมรู้สึกแบบผมถอดผมถอดใจพอสมควรนะทำไมหน้าตามันอย่างนั้นน่ะนะครับมันแต่มันก็บูบี้ดีนะแต่มันก็บูบี้จัดเลยว่ะนะครับแต่ก็มองดูก็มามองอยู่นะครับก็รอดูว่าในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะก็สลับตัวนี้นะครับครูมวลเอามาอวดเอามาป้ายยากันสลับขายที่ยังไม่มีก็ไปหากันมาซะตามเพจก็ยังหาซื้อได้หรือว่าจะไปถามน้องนนท์ก็ได้นะครับร้านจะเพจนนท์ซีล่านะครับแล้วก็ ทางร้านดิมทอยก็ยังคงมีขายที่หน้าร้านนะครับก็สำหรับตัวนี้ก็เอามาป้ายยาเอามาอวดกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองไปโดนกันมาเพื่อนราคาแบบนี้ผมมองว่าโอเคนะกับงานตีว่า สามพัน ละกัน สามพัน กับงานสเกลแบบนี้การทำสีแล้วก็ปรมาจารย์การปั้นของอาจารย์ยูจิด้วยผมมองว่าแค่นี้มันก็คุ้มค่ามากๆและจะให้ดีกว่านี้เอาไปเล่นกับฉากไดโอนะครับผมมองว่า work แน่นอนสำหรับตัวนี้นะจ๊ะอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะฝากเพื่อนนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยากันอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย